นี่นะป๊าป๊าให้กำลังใจหรือป๊าป๊ามายึด <laughs> เฮ้ยป๊าป๊าแม่ไม่แม่ไม่จับมือแม่ให้ป๊าป๊าให้กำลังใจ
Funny Kids
สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะวันนี้แม่ตาลนะจะพาพี่คริสตัลมาทำอะไรเอ่ย
เจาะหู
มาเจาะหูแล้วน้องม่อนคือเป็นยังไงนี่เขาเป็นเขาเป็นนักเจาะหูรุ่นพี่เหรอเมื่อวานเขาแอบมาเจาะใช่ไหมคะเมื่อวานเขาแอบมาเจาะกับพี่ไข่มุกใช่ไหมโทรบอกแม่แม่ตาลหนูจะเจาะหูนะแล้วเขาก็เจาะจริงๆอ่ะแล้ววันนี้นะเขาก็จะพารุ่นน้องคือพี่คริสตัลใช่ไหมลูกจะมาเจาะหูเป็นพี่คริสตัลรุ่นน้อง ฮะอ๋ออ่ะโอเคเราจะดูกันว่าจะเจ็บหรือไม่เจ็บนะไปไปดูกัน พี่พี่คริสตัลน้องม่อนไปร้านไหนมาเมื่อวาน ไม่ไม่มีแม่ก็เจาะได้นะ เมื่อวานนะ พี่คริสตัลน่ะมาเป็นเพื่อนน้องม่อนกับพี่ไข่มุกโดยที่ไม่มีแม่อยู่นะเขาก็เจาะกันได้อะคือเขาโทรบอกแม่ว่าแม่ตาลคะหนูขอเจาะหูแล้วเขาก็เจาะกันจริงๆด้วยนะคือแม่ตกใจมากที่ไม่มีแม่ก็เจาะได้แต่พี่คริสตัลนะไม่เจาะแต่เห็นน้องเจาะแล้วน้องบอกว่าไม่เจ็บเขาก็เลยมาอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้แม่มาเป็นเพื่อนพี่คริสตัลเขามาให้กำลังใจนะดูท่าเดินดูท่าเดิน จะรอดไหมเนี่ยจะร้องจะร้องหรือเปล่า นี่พี่เขาให้เลือกต่างหูนะ ไหนไหนทำไมต้องเลือกต่างหูล่ะคะลูก ไหนเขาให้เลือกแบบไหนคะ
ไม่พี่แบบนี้หมด
แบบนี้หมดอันไหนอันไหนเหลือ
เนี่ย
ไอ้นี่เขาเลือกต่างหูนะก็มีต่างหูหลายแบบเลยนะ โอ้ย ร้านจิวเวลรี่นะ เขาจะเจาะจริงๆเหรอลูก โอ้ยเขาให้เลือกก่อน พี่คริสตัลเอารูใหญ่ๆไปเลยไหมลูกพี่คริสตัล โอ้ยอย่างนี้คงไม่โอเคมั้งเนี่ยเนี่ย นี่เขาเอามีมาให้พี่คริสตัลเลือกนะ มีหลายแบบเลยนะพี่คริสตัลสู้ไหมลูก
แม่หนูอยากได้อันเนี้ยแต่ว่ามันหมด
เขาบอกว่าหูใครที่เจาะไปแล้วต้องรอหนึ่งเดือนนะค่อยเปลี่ยนต่างหูใหม่นี่ทำไมถึงอยากเจาะหูคะ บอกคุณแม่สิทำไมถึงอยากเจาะหู
อยากเจ็บ
อยากเจ็บ ทำไมไม่ให้กำลังใจพี่คริสตัลเลยฉันสวยฉันเลิศเหรอลูกเหรอไหน
หนูกลัว
หนูกลัวหนูกลัว เขาบอกว่าทำไมนะลูกหูทำไมคะ หูมันหนาต้องเจอห้ามิลเอาสว่านเจาะได้ไหมลูกสว่านสามมิลเจาะเข้าไปได้ไหม กลัวอะไร
เจ็บอยู่ไหมลูก แล้วยังหมุนยังวันนี้ได้หมุนยัง
ลองไหม
ร้อง
ลองแต่ว่าเวลาเจาะจริงๆแม่ต้องถอดแมสนะ
ไม่ถอน
แม่ขอดูสีหน้า ไม่เจาะดีกว่ามั้งอย่างเงี้ย แต่อยากสวยฉันอยากสวยนี่เจาะแน่เจาะแน่แต่แต่แม่ตาลขออ่านใบเหมือนน้องม่อนเมื่อวานก่อนนะ น้องม่อนคะเขาอ่านว่ายังไงเนี่ย โอ้ยเขาบอกว่า เขาบอกว่ายังไงบ้างพี่คริสตัล
อ่านหนังสือไม่ออก
อ่านหนังสือไม่ออกอย่ามาตลก กลัวอะไรขนาดนั้นเขาบอกว่าห้ามโดนน้ำภายในสามวันนะ แล้วก็ ห้ามเอาต่างหูออกนะ ภายในสามวัน ในกรณีบวมก็ให้ทานยาพาราได้นิดหน่อย แล้วก็งดการเล่นน้ำเล่นสาดน้ำ สิบห้าถึงสามสิบ วันนะลูก หากมีอาการรุนแรง ก็ให้ไปพบแพทย์ สู้ไหมลูก
ไม่สู้
ไม่สู้ พี่ม่อน เมื่อวานทำไมตัดสินใจเจาะเองโดยที่ขออนุญาตคุณแม่แล้วมาเจาะกับพี่ไข่มุกสองคน
รักพี่มุก
ฮะ รักพี่มุกอย่ามาตลก ทำไมถึงอยากเจาะล่ะคะลูก เพราะใส่ต่างหูแล้วมันจะเป็นสาวขึ้นไหม โอ้โห นี่เขาเดินให้แบบว่ารอบเลยนะ หนูยังเปลี่ยนไม่ได้ หนูต้องรอสามสิบวันก่อน
พ่อหนูอยากได้
ไหนแม่ดูต่างหูหนูซิสวยไหมเนี่ยเนี่ยปิ้งปังปิ้งปังเอามือแบบ
แม่หนูอยากได้สร้อยใหม่
อยากได้สร้อยเอออยากได้สร้อยใหม่เหรอคะ เราเพิ่งซื้อไปนะคะเนี่ย
ไม่เอาก็สร้อยใหม่แม่หนูอยากได้สร้อยอ่ะ
หนูอยากได้สร้อยแล้วหนูไม่อยากเจาะหูแล้วเหรอ
อยากเจาะอยาก
อยากเจาะหูแต่ว่าแม่ต้องขอดูแมสถอดแมสออกให้แม่ดูนะ แล้วก็ต้องทำหน้ายิ้มให้แม่ด้วย ห้ามน้ำตาซึมนะวันเนี้ย
น้ำตาซึมไหม
น้ำตาซึมเหรอ
ถ้าไม่น้ำตาซึมก็น้ำตาขอเบา
นี่ไงคะเขามาย้อมใจ คนไหนที่ต้องย้อมใจ คือหนูเจาะไปแล้วไงเมื่อวานน่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ส่วนพี่คิดตันเป็นยังไงคะ ส่วนไอศครีมย้อมใจก็ยังไม่มา ปวดใจหรือปวดอะไรไหมเนี่ย ตุบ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 ไหมใจเต้นไหมคะ แม่จะเล่าให้ฟังตอนแม่เด็กๆนะลูกเขาใช้มือเจาะอะลูก
คือเจาะยังไง
ก็เอาแบบว่าไปซื้อทองร้านทองใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เจาะให้ แล้วกว่าเขาจะเจาะเข้าอะลูก หูเราก็หนา ใช่ไหมคะ แล้วกว่าจะเจาะเข้าอะต้องหลายกึ๊บเนี่ยลูก ทำใจแบบลำบากมากอะพี่คิดจันจะถอดใจไหมลูก กลับบ้านไหม ถอดใจอะ ถอดใจจริงเหรอ จะถอดใจกลับบ้านจริงๆเหรอ แม่ไม่พามาแล้วนะ ก่อนจะมาแม่ก็สระผมให้เรียบร้อยแล้วนะพี่กิตันใช่ไหมลูก เพราะว่าเขาห้ามโดนน้ำใช่ไหมคะแม่ตาลจัดการให้เรียบร้อยแล้ว
งั้น
ทีมย้อมใจพี่กิตันมาแล้วอะทำไมถ้วยโตขนาดนี้เนี่ย สู้ไหมลูก ถ้าย้อมใจขนาดนี้สู้ไหมคะ นี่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 มีมือมีมือ มีมือมาแย่งด้วยนะป๊าป๊าบอกว่าห้ามเถียงกันห้ามเถียงกัน ห้ามเถียงกันห้ามเถียงกัน นี่ไอศครีมย้อมใจ สู้ไหมลูก ถ้าถ้าทานหมดนี่แล้ว ถ้ากินหมดนี่แล้วแล้วเราต้องไปเจาะหูแล้วนะ โอเคไหม แม่ถามนิดเดียว คำเดียว เพื่อให้พี่คิตตัน ไปเจาะหูอย่างสบายใจ เจ็บไหมคะลูก
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บค่ะ
เจ็บมากๆเลยค่ะ
ไอ้ยะ <laughs> แพงหัวใจพี่จะวายเหรอลูก ไอ้คำเดียวคำสุดท้าย วิธีการให้กำลังใจพี่ที่ดีที่สุดคืออะไร
เจ็บค่ะ เจ็บค่ะ
เจ อะไรวะ อะไรวะ ไอ้น้องไอ้น้องรุ่นพี่
เป็นลมเป็นลมแวบนะแม่
ไอ้น้องรุ่นพี่เขาเจาะหูมาก่อน แต่เขาแบบว่ายังไงนะ ให้กำลังใจแบบ อือหือ พี่ฮิตัน
เป็นลมแวบ
พี่ฮิตันคะ
จ๋า
ทำไมถึงหูหนา แสดงว่าเป็นคนเชื่อคนยาก
เชื่อคนยาก
<laughs> สู้ไหม
เชื่อแม่ยังไม่เชื่อเลย
สู้ไหม ไม่สู้ ไปกลับบ้าน
ไม่ไม่กลับ
ไม่กลับ โอเค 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 นี่นะป๊าป๊าให้กำลังใจหรือป๊าป๊ามายึด
ปล่อยหนู
<laughs> เฮ้ยป๊าป๊า
มาจับมือ
ไม่ ไม่แม่ไม่จับมือแม่ให้ป๊าป๊าให้กำลังใจ ป๊าป๊าล็อกคอเลยเหรอ นิดเดียว
อะไรอ่ะพี่
มดกัด
เดี๋ยวพี่เอา
มดกัด
อันนี้นั่งให้เฉยก่อนนะเพราะว่าจะวัดก่อน
วัดก่อนเออจะได้สวย
นั่งเฉยๆ
หัวใจเข้าหัวใจออก
หลังตรง วัดอะไรคะเนี่ย วัดว่าหูหนาหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอคะ
อันนี้หูหนา
อันนี้หูหนา แสดงว่าเป็นคนเชื่อคนยากเหรอคะ ถึงหูหนา
ยังยังแค่วัดแค่จุดเฉย
ยัง
แม่ไปวัดมันก็เจ็บโอ้โห ลงได้ไหมอ่ะ
ลงอะไร แม่ไปหมดไอติมไปตั้งเยอะแล้วอะแล้วก็หลอกแม่ไปซื้อไอศครีม
แม่ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาจุดไปแล้ว
จุดไปแล้ว
เจาะยังเจาะยัง
ยัง โอ้โห แค่เอาเมจิกมาเฉยๆ
โอ้ยแม่หนูกลัว
<laughs>
เดียว
โอ้ยร้องไห้ยังไม่ได้เจาะเลย
มองตรงมองตรงก่อนเดี๋ยวหูเอียงนะคะ
อันนี้พี่นะเนี่ยอันนี้พี่นะเนี่ย
นั่งตรงๆ นั่งตรงๆ เดี๋ยวหูเอียงลูก
อันนี้พี่นะเนี่ย
น้องม่อนมาให้กำลังใจเหรอคะ
สู้น้องไม่ได้เลย
นานนานนาน
ไม่เจาะแล้วเนี่ย
เจาะแล้วไงพูดได้
เสียกำลังใจหมด
เออเจาะแล้วไง
โอ้ยพี่หนูกลัวจริงนะเนี่ย
ตัวจริงอะไร
แม่มา
เอาแบบใหญ่สุดเลยนะคะต่างหูอ่ะ
แม่มามาจับมือทำไมไม่จับ
คิดตัน
จับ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 เดี๋ยวเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับ
ฮะ คิดตันอยู่เฉยๆคิดตัน เอียงนะ
มันโดนแม็กแม็กแม็กหัว
อะไรนะ
เดี๋ยวโดนแบ็คแม็กหู
อ่ะ
แม่มันเจ็บ
เดี๋ยวนะ
ได้แล้วเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวโดนหูปาดน้ำตาเบาๆ
ไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ข้างหนึ่งเออแป๊บเดียว
ไปข้างเดียวไม่ได้ลูก
ไม่ได้
ไม่ได้
อยู่เฉย
แม่หนูกลัว
ไม่กลัวไม่กลัว
อยู่เฉยเฉยเฉย
นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยลูกหลับตาปิ๊บ
ครับเออแค่นั้นแหละ
ทำไมไม่เจ็บอ่ะ
<laughs> แหมเมื่อกี้อยู่สุพรรณนี้มันเหนือเลยนะ
เดี๋ยวนะคะแม่ขอ
แหมไม่เจ็บ
โอ้ยพี่เจ็บจริง
โอ้โหสวยงาม
ไหนเดี๋ยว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 
ทีนี้เราก็เข้าสู่พิธีการแต่งงานได้แล้วนะคะแทงแทงแทงเป็นไงคะสู้ๆไหม
ๆไม่สู้ได้ไหมอ่ะ
ไม่สู้ได้ไหม
สาวคนนี้เราคอยดูมาเจาะเองแบบ
นี่นะคะก็ประมาณว่าอันนี้รูแรกของชีวิตอายุเท่าไหร่คะลูก
หนึ่งขวบ
หนึ่งไอ้แปดขวบแล้วลูกน้องม่อน
อยากก้าวแล้ว
น้องม่อนพี่เอ่อเป็นคนเจาะหูรุ่นพี่เมื่อวานน้องม่อนอายุเท่าไหร่ละคะ หกขวบด้วยความที่อยากสวยใช่ไหมคะลูกอยากสวยอยากเลิศอยากเชิดเหรอคะลูกหรือยังไง
มัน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 หายเจ็บแล้วนะ
ผู้หญิงทุกคนเขาต้องเจาะหูกันไหมลูก
เจาะแต่ว่าแม่ไม่ใช่คนเดียว
แม่ไม่ใช่คนเดียวแม่เจาะเหมือนกันแม่เจาะตั้งสามรู
ตกลงเจ็บไหมลูก ฮะ
เจ็บแต่ว่าตอนนี้หายเจ็บแล้ว
เจ็บ ตลกเมื่อกี้
แม่หูแดงเลย
เมื่อกี้อ่ะ
ไหนดูดิตรงไหมตรงไหมไหนดูดิ
เมื่อกี้อย่าถอดใจแล้วนะเขาถอดใจแล้วนะ
นี่ดิ
ตรง
ตอนแรกจะเจาะข้าง
นี่นะคะแม่ตาลก็พาพี่คริสตัลกับน้องม่อนมาเจาะหูให้น้องๆดูนะคะ <laughs> ว่าว่าเด็กๆทุกคนนะคะก็จะเจาะหูก็ต้องขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะแต่เพื่อความอยากสวยอยากงามก็ต้องเจาะใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ แม่ตาลต้องขอปิดคลิปนี้ไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บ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 ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยอะลูก
ไปจ่ายตังค์
ไปจ่ายตังค์ไปค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะ
อันนี้รีวิวให้หน่อยค่ะ ถ้ารีวิวจะลดราคาค่ะจากสามร้อยสี่เก้า
รี
อันนี้รีวิว
จากสามร้อยสี่สิบเก้า
เหลือสามร้อยสิบสี่บาท
เหลือสามร้อยสิบสี่บาทพร้อมเจาะนะลูกสุดยอดเลย
สองจะลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
โอ้โหคุณแม่มีบัตรด้วยนะ มีบัตรเป็นสมาชิกด้วย ตาลก็พาน้องมาที่เซ็นทรัลนะคะสุพรรณบุรีนะ นี่ร้านนี้เลยเจ็บไหมลูก
เจ็บนิดหน่อย
เจ็บนิดหน่อยแต่หูแดงมาเลยนะนี่นี่จะสวยนะลูกดูเป็นผู้หญิงมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งยังไงก็ไม่รู้ แต่ทำหน้าอย่างนั้นทำหน้าดีๆ โอเค
บ๊ายบายคลิปจบแล้วนะคะ
ไป เหนื่อยแล้วเหรอลูกมาลุ้นพี่ใช่ไหมวันนี้ ไปกลับบ้านกัน ไป ไปกลับบ้านกัน
บ๊ายบาย